สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับก็วันนี้มาในคอนเทนต์นะครับดราม่าเคน ภูภูมิใช่ไหมครับที่ ขายหูช้างด่างเหลืองไม้เพาะไข่นะครับ ต้นเท่าประมาณสัก5 เซนนะครับใบประมาณสัก2นิ้วมือประมาณอย่างเงี้ยนะครับได้ 1,400 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา พูดคุยกันเรื่องดราม่าเรื่องนี้แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือว่าเราได้อะไรจากดราม่าเรื่องนี้นะครับกับการที่ ดาราคนหนึ่งนะครับสามารถขายต้นไม้จากตอนนี้นะครับ อย่างต้นที่เพื่อนๆเห็นของ Mister M ตอนนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก500 บาทถึง600 บาทแค่นั้นเองไม่เกินกว่านี้แล้วนะครับแต่เคนภูภูมิขายต้นเล็กนิดเดียวประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับก็ประมาณสัก 1,400 บาทนะครับปิดกันไปก็ มีหลายคนนะครับโดยเฉพาะ เจ้าของสวนนะครับก็ออกมาดราม่าโดยวิธีการขายต้นไม้ทรงแซวอะไรกันไปนะครับแต่ Mister M ว่า มันเป็นหนทางและวิธีการที่ดีมากๆใน วิธีของคนรักต้นไม้แล้วก็คนปลูกต้นไม้ที่สำคัญก็คือ คนที่ติดดอยอยู่นะครับกับช้างเหลืองช้างขาว ก็อาจจะมีโอกาสตรงนี้นะครับได้ทุนคืนบ้างนะแต่ในกระบวนการนั้นจะบอกว่าจะมาขายเหมือนกับเคนภูภูมินี่ได้ไหมก็ไม่น่าจะได้นะครับ เอาเป็นว่าเราจะมา วิเคราะห์เรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเคนภูภูมิว่าเขาได้นะครับในราคานี้ได้อย่างไรนะครับกับไม้ไข่ไม้หน่อไม้ไข่ไม้เพาะไข่นะครับ 1,400 บาทนะครับโอ้โห ไม้แบบ แต่ละคนก็คือว่า ใครซื้ออะไรประมาณอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้จากสิ่งที่เคนภูภูมิขายได้นะครับเรื่องที่หนึ่งนั่นก็คือตัวบุคคลนะ ตัวบุคคลเนี่ยอย่างดาราเนี่ยมาเล่นต้นไม้ผมก็เห็นมาหลายคนแล้วเล่นต้นไม้ถามว่าขายได้ขายดีไหมก็ขายได้ขายดีเพราะว่าเขามีเรื่องของความน่าเชื่อถือในเรื่องของการขายตัวบุคคลเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับถามว่าถ้ามาสอดคล้องกับเราเป็นยังไงบ้าง เช่นเดียวกันครับตอนนี้ด้านหลังของ Mister M เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับนี่ก็คือฝูงแม่ช้างนะครับประมาณ20ต้นได้นะ ทำไม Mister M ถึงเลี้ยงช้างเยอะจังเลยนะครับไม่ยอมขายด้วยนะครับใครถามมาก็บอกว่าไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเพราะตั้งแม่ไปเรื่อยๆนะครับก็ Mister M เห็นพี่อยู่ท่านหนึ่งนะครับที่เขาเป็นเจ้าของสวนค่อนข้างจะเป็นสวนใหญ่นิดนึงนะครับ เขาก็พูดคุยนะครับก่อนที่เขาจะไลฟ์ขายเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาก็จะพาทุกคนเนี่ยลูกค้าเขาเนี่ยเดินชมสวนก่อนวันนี้เขาจะขายอะไรบ้างวันนี้เขาจะขาย3อย่างเท่านั้นนะมีช้างขาวช้างเหลืองแล้วก็โอกินาวาอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาบอกว่าช้างขาวมี2ต้นช้างเหลืองมี10ต้นโอกินาวามี3ต้นวันนี้ขายแค่นี้พอนะครับ เปิดเสนอราคาที่300บาทช้างขาวเปิดเสนอราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาขายแค่นี้พอต่อวันแต่เขาสัปดาห์หนึ่งเขาขาย4วัน นะครับเบ็ดเสร็จรายรับเขาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 ถึง 8,000 บาทต่อวัน เขาขายอยู่ 4 วัน เอาราคาง่ายๆเอา 6 ก็แล้วกัน 6 5 30 6 6 36 นะครับ สัปดาห์หนึ่งเขาได้เงินอยู่ 36,000 นะเดือนหนึ่งเขาจะได้เงินอยู่ประมาณ 100,000 บาท ซึ่งเขาขายต้นไม้แค่ประมาณไม่ถึง 20 ต้น ในราคาแบบย่อมเยามาก 300-400 นะ มันก็เป็นในลักษณะที่ว่า ใครที่นะครับไม่คิดท้อถอยกับการเลี้ยงต้นไม้แล้วไม้ด่างเนี่ยโอกาสในเรื่องของการค้ากำไรหรือธุรกิจมันก็มาแต่ถามว่า ใครท้อแท้ไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของตลาดที่ตัดกำลังกลุ่มนั้นออกไปมันเช่นเดียวกันก็เปรียบเทียบกันเลยว่า1คือตัวบุคคลนะครับ2นะเห็นพี่เคนภูมิถือถ่ายไหมครับพี่เพื่อนๆนะ ลักษณะเขาถือต้นไม้ถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยลายของต้นไม้ถือว่าสวยงามมากนะลายต้นนั้นสวยงามมากแล้วก็จะมีดราม่าเรื่องนี้ก็คือว่า ของผมสวยกว่านี้อีกของหนูสวยกว่านี้อีกส่วนนี้สวยกว่าอีกนะครับแต่ได้ในราคา200 150 300อย่างเงี้ยไม่เกินนี้แต่ทำไมเคนภูมิได้400ได้ 1,400 นะ คือเขาขายเรื่องของคุณภาพด้วยนะครับเขาบอกว่าต้นไม้ของเขาช้างที่เขาขายเป็นช้างเหลือง เขาขายคุณภาพด้วยนะครับขายในเรื่องของ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปเนี่ยมันคุ้มค่านะแม้ว่ามันจะเกินราคาจากราคาปกติก็ตามเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่าในเมื่อเราจะขายต้นไม้ให้ใครสักคนหรือลูกค้าเราเนี่ยเราต้องเลือกต้นไม้ที่มีคุณภาพมากที่สุด และที่สำคัญนั่นก็คือพร้อมที่จะดูแลต้นไม้ของเราในช่วงระยะเวลาในการขนส่ง ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ว่าถ้านะครับอย่างที่ทุกคนพูดกันนั่นแหละคือต้นไม้งามราคาก็จะงามตามต้นไม้ถ้าต้นไม้ไม่งามราคามันก็จะต่ำราคามันก็จะตกเป็นเรื่องของปกติฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้นั่นก็คือไม้งามราคาก็งามนะครับและเรื่องที่3ที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือว่า อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์เลยนะคือกระแสนะครับ หลังจากกระแสเรื่องช้างขาวช้างเหลืองตกไปปุ๊บเนี่ยพี่เคนภูมิภูมิก็เอาช้างตัวนี้ออกมานะครับเพื่อมาประมูลมาขาย กระแสของช้างเริ่มกลับมาแม้ว่าแต่ละสวนหรือแต่ละบ้านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เงินขนาดนั้นแต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คนที่เป็นลูกค้าเราหรือคนที่ต้องการต้นไม้เนี่ยเขาตามหา สิ่งที่ดาราเขาโพสต์มันก็เป็นผลดีส่งผลดีกับเรานะครับเราอย่าไปยึดติดราคาว่าโอ้เราต้องได้ 1,400 เหมือนเขาเนี่ยอันนี้อย่าเลยนะครับแต่ถามว่าถ้าเราได้ขายไม้หน่อแบบนั้นเนี่ยทุกวันนี้ถ้าขายได้ต้น300ถือว่าดีมากๆแล้วถูกต้องไหมครับแต่อย่าไปคิดถึงว่าเรื่องนั้นว่าเราจะได้เงินขนาดนั้นแต่เราคิดว่ากระแสมันกลับมาก็คือมีคนถามหามีคนอยากได้แต่ราคามันไม่ได้สิ่งสำคัญที่มันได้นั่นก็คือมันได้ขายออกนั่นเองนะครับ ตลาดมันก็จะกลับมาคึกคักในเรื่องของการขายได้ แต่อาจราคาจะไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ แล้วแถมอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากที่สุดนะครับดราม่าที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับ ยังเป็นผลดีต่อพ่อค้าแม่ค้าสวนเล็กสวนใหญ่นะครับสวนสมัครเล่นอย่าง Mister M สวนแบบ ที่ดูแลกันมาแบบธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นก็คือว่า ทุกวันนี้นะครับพี่ๆเมื่อลองดูว่าในไลฟ์สดทุกวันนี้นะครับก็ยังขายได้ตามปกติแล้วที่สำคัญคือการกระตุ้น ของกลุ่มดารากลุ่มผู้มีชื่อเสียงพวกนี้นะครับเขาก็กระตุ้น เรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ต้นไม้ของเรายังขายได้ ก่อนหน้านี้อาจจะซบเซาบางคนเนี่ยเปิดประมูลเลยนะไม่ใช่เสนอราคาเปิดประมูลที่0 บาทนะครับ แค่100 บาทก็นับแล้วอะไรเงี้ยคือเราไปลดค่าต้นไม้ของเราลง อาจจะไปด้วยเหตุผลว่าเรื่องเงิน เรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของการขายการดูแลอะไรพวกนี้เราก็ปล่อยไม้ออกไปในท้องตลาดที่ในราคาที่มันไม่สามารถควบคุมได้ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะได้รับผลกระทบ แต่ความโชคดีอยู่ที่กับคนสะสมและก็คนที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็ฉะนั้นแล้ววันนี้มาสรุปเรื่องของดราม่าช้างเหลืองเคนภูภูมิว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียส่วนมากจะเป็นข้อดีทั้งนั้นนะครับ ข้อเสียมีอยู่เรื่องเดียวที่เราทำใจไม่ได้นั่นก็คือ ราคาไม่ได้เหมือนพี่เคนภูภูมิเขานะครับ ไม่ต้องตกใจขอให้ขายได้ ขอให้เราจำหน่ายสิ่งที่เรามีอยู่ ซึ่งต้นหนึ่งรอบหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้น 1 ต้น 2 ต้น 3 ต้น 4 ต้น 5 ต้น แต่ต้นไม้เขาสามารถที่จะให้ผลผลิตเราได้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเลี้ยงไม่ตายยังไงเงินที่เราจะได้หรือสิ่งที่เราจะเป็นค่าตอบแทนของเรามันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับในเรื่องของค่าของบุคคลนะครับ ถ้าเราพัฒนาไม้ของเราเราดูแลไม้ของเราไม้ของเราสวยเนี่ยจากปกติขายกัน100 200เราก็จะได้300 400ปกติขายไม้หน่อต้นละ500 600เราก็จะได้700 800มันอยู่ที่ความสวยงามของต้นไม้ ต้นไม้สวยราคาก็จะขยับตามฉะนั้นแล้วเราพัฒนาไม้ของเราให้ดี ดูแลไม้ของเราให้ดี เลือกไม้ ที่ดีๆสวยๆให้กับลูกค้าของเราราคามันจะตามมาเองนะครับเอาละครับก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรก็มาตามหาเรื่องดราม่านะครับเคนภูภูมิกับไม้ หูช้างด่างเหลืองเพาะไข่นะครับไม้ต้นกระจิ๋วเดียว 1,400 บาทกับเราจะทำได้ไหมเราทำไม่ได้แน่นอนแต่สิ่งที่เขาทำให้เราก็คือการกระตุ้นตลาดนั่นเองนะครับเอาละครับใครชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรครับวิเคราะห์ทฤษฎีวิเคราะห์แนวทางแบบนี้ก็แนะนำกันมาได้นะครับ Mister M ก็พยายามศึกษา พยายามเก็บข้อมูลพยายามเลือกนะครับวิธีการต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมคนรักต้นไม้อย่างเรานะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาทุกคนมา วิเคราะห์นะครับหรือมา แกะดราม่าเคนภูภูมิกับไม้หน่อไม้ไข่ หูช้างด่างเหลือง 1,400 บาทครับลาพี่เพื่อนๆไปก่อนครับ